สวัสดีครับพี่น้องไปพี่พี่น้องมาอยู่ที่ บ้านท่าต้นบ้านแม่ทุเราครับผม บ้านแม่ทุเราครับ มาประสบอุบัติเหตุครับ รถน้ำแข็งครับเลยโค้งครับพี่น้อง รถน้ำแข็งแล่นมาจากทางหุ่นครับ รถน้ำแข็งครับเลยโค้งครับผม ตอนนี้คนเจ็บได้ส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปแล้วบอก
คนคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ คนเจ็บมากี่คนครับหนึ่งคน คนเจ็บ
รถรถเอาขึ้นไปหมดละ
คนเจ็บครับส่งโรงพยาบาลแล้วครับ มาหนึ่งคนครับ คนขับปลอดภัยครับ รถส่งน้ำแข็งนะครับเลยโค้ง ตอนนี้ก็ ชาวบ้านครับมาช่วยมาดูให้กำลังใจกันครับ บรรยากาศครับอยู่ที่ฝายบ้านแม่ทุเลาครับ รถน้ำแข็ง
หมายเลขคนนี้บอกไปเลย
รถน้ำแข็งกระโดดน้ำ <coughs> รถน้ำแข็งกระโดดน้ำครับขณะนี้รถกู้ภัยได้มาแล้วนะครับ ใครใครเป็นคนช่วยงัดออกมานะครับ
เขาไม่เอาคนเดียว
โอ้ออกมาคนเดียว
เออคนเดียว
โอ้เนี่ยลุงนี่คนนี้คนช่วยจะไหมดึงขึ้นมา ออกมาคนเดียวได้
เป็นคนเอาไม้ให้มัน
โอ้ลุงเป็นคนเอาไม้ให้ดึงขึ้นมานะครับ ผู้ประสบอุบัติเหตุคนแรกนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ฝายบ้านแม่ทุเลานะครับ
รู้ข่าว
รถส่งน้ำแข็งครับลอยน้ำครับขณะนี้กู้ภัยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ กู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่ฝายบ้านแม่ทุเลานะครับ รถเลยโค้งนะครับรถวิ่งมาจากทางโน้นนะครับ ตอนนี้พา ทุกคนนะครับมาดูที่เกิดเหตุนะครับ บรรยากาศ อยู่ที่รถ เลยโค้งนะครับ อยู่ที่ฝายแม่ทุเลานะครับ <coughs> คนขับปลอดภัยนะครับส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ คนขับปลอดภัยครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยดู อยู่สองฝั่งนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านแม่ทุเลานะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ผ่านมาเจออุบัติเหตุนะครับ รถส่งน้ำแข็งนะครับเลยโค้งครับ คนขับปลอดภัยครับตอนนี้คนขับปลอดภัยส่งโรงพยาบาล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กู้ภัยกำลังมา จะมาเอารถขึ้นนะครับ รถส่งน้ำแข็งกระโดดน้ำนะครับ อยู่ที่ฝายบ้านแม่ทุเลานะครับ อยู่ที่ฝายบ้านแม่ทุเลานะครับ ตอนนี้กู้พงกู้ภัย ทีมงานกู้ภัยมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ได้ เอารถขึ้นมานะครับคนขับปลอดภัยนะครับ คนขับปลอดภัยครับ ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถส่งน้ำแข็งครับเลยโค้งมาจากทางโน้นนะครับ เลยโค้งมา เลยโค้งมานะครับ เลยโค้งมานะครับ คนขับปลอดภัยนะครับ ส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กู้ภัยกำลัง มา จะมากู้รถขึ้นนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่บ้าน แม่ทุเลานะครับอยู่ฝายบ้านแม่ทุเลานะครับ ทางเส้นนี้ไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับทางเส้นนี้ไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ ทางเส้นนี้ไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ นะครับรถมาจากทางโน้นนะครับ รถวิ่งมาจากทางโน้นนะครับที่เลยโค้งมานะครับผม คนขับปลอดภัยนะครับส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัย ทีมกู้ภัยมาถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ จะมาทำการ กู้นะครับ <coughs> จะมาทำการ ดึงรถขึ้นนะครับ ทีมกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ รถ ส่งน้ำแข็งนะครับเลยโค้งครับตกน้ำครับคนขับปลอดภัยครับ อยู่ที่บ้านท่าบ้านแม่ทุเลานะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ อยู่ที่บ้านแม่ทุเลาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ เตรียมจะ กู้รถขึ้นมานะครับคนขับปลอดภัยนะครับ คนขับปลอดภัย คนขับปลอดภัยนะครับตอนนี้ทีมงานกู้ภัยมาแล้วนะครับ ทีมงานกู้ภัยมาแล้วครับเดี๋ยวเก็บกู้ จะดึงรถขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะดึงรถขึ้นนะครับ รถเลยโค้งนะครับ คนขับปลอดภัยครับส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> คนขับปลอดภัยนะครับ คนขับปลอดภัยนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็มามุงมาดูกันครับไทยมุงนะครับ มาดูรถ กระโดดน้ำนะครับ <coughs> มาดูรถกระโดดน้ำครับตอนนี้ทีมกู้ภัยมาแล้วเตรียมที่จะ ดึงรถขึ้นนะครับ <coughs> กู้ภัยมาแล้วนะครับ มาดูสถานที่ครับเตรียมที่จะดึงรถขึ้นนะครับ นี่คนขับปลอดภัยนะครับ คนขับปลอดภัยครับส่งโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมเรียบร้อยครับ รถน้ำแข็งครับเลยโค้งครับ รถน้ำแข็งเลยโค้งนะครับ อยู่ที่ฝ่ายแม่ทุเลานะครับ <coughs> อยู่ที่ฝ่ายแม่ทุเลา <coughs> อยู่ที่ฝ่ายแม่ทุเลานะครับ ตอนนี้ทีมงาน
คนเป็นไรไหมครับ
ส่งโรงพยาบาลแล้วครับไม่เป็นไรครับผม ทีมงานกู้ภัยมาแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะ เอารถขึ้นนะครับ บรรยากาศอยู่ที่ฝ่ายบ้านแม่ทุเลานะครับ ที่บ้านฝ่ายบ้านแม่ทุเลานะครับตอนนี้ รถมาแล้วนะครับ เตรียมที่จะ ดึงขึ้นนะครับ รถดึงมาแล้วนะครับ เตรียมที่จะบินขึ้นแล้วนะครับ ผ่านมาเจออุบัติเหตุพอดีครับรถลอยโค้งครับ รถลอยโค้งมาจากทางนู้นนะครับ รถลอยโค้งมาจากทางนู้นนะครับผม ลอยโค้งมา ตอนนี้ คนขับปลอดภัยนะครับส่งเป็น โรงพยาบาลแล้วนะครับคนรถลอยโค้งครับลงน้ำ เตรียมที่จะ บินขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่บ้านแม่ทุเลาครับมาประสบอุบัติเหตุพอดีครับรถลอยโค้งนะครับ รถลอยโค้ง กับรถกับลาใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ อยู่ที่บ้านแม่ทุเลาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ รีบเลยครับตอนนี้ เอาละทีมรถดึงมาแล้วครับ ทีมรถดึงเรามาแล้วครับ จะมาดึงรถขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ ทีมรถดึงมาแล้วนะครับจะมาดึงรถขึ้นจากน้ำนะครับ อุบัติเหตุครับขับรถขับราเดินทางปลอดภัยนะครับ คนขับปลอดภัยนะครับส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยนะครับผม อุบัติเหตุรถเลยโค้งตกน้ำนะครับ คนขับปลอดภัยครับ ส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> อันนี้รถกู้ภัยมาแล้วนะครับเตรียมตัว จะดึงแล้วนะครับ <coughs> มีตัวจะดึงแล้วนะครับ รถ รถส่งน้ำแข็งครับพอดีชาวบ้าน ว่ารถส่งน้ำแข็งนะครับมาจากทางนู้นนะครับ รถแข่งน้ำแข็งมาจากทางนู้นนะครับ เลยโค้งนะครับ เลยโค้งนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม